สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ทิดแดนบ้านทุ่งนะครับ จะมาทำเมนูรสเด็ดนะนี่คือลูกยอนะครับ ลูกยอลูกยอ เราจะเอาลูกยอมาทำแบบส้มตำนะครับ รสชาติจะอร่อยมากเลยนะครับ ลองดูนะครับ เราจะเอามาสับนะครับ สับเหมือนมะละกอเลยนะครับ ดูดู professional นะครับ ในการทำยำลูกยอ หรือว่าตำลูกยอนะครับ ดูนะครับ บรรยากาศชายทุ่งมากเลยครับ ลองดูสวยงามจริง ๆ นะครับสวยงามจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวจะสับลูกยอก่อนเนาะแล้วค่อยไปตำนะครับ เอาละครับ สับเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะสู่การปรุงรสโดยเชฟทิดแดนบ้านทุ่งนะครับ เดี๋ยวไปปรุงกันเลยครับ มามาตามมาใส่กระเทียมนะครับใส่กระเทียมลงไป พร้อมกับพริกนะครับ ทิดแดนจะประมาณพริก สามสี่ เม็ดนะครับ แล้วก็จะตำนะครับตำนะครับ สีแดงนะครับ เราจะมีตำหรือว่าโขลกนะครับ พริกและก็กระเทียมโขลกลงไปก่อน ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ให้ประมาณพอเข้าน้ำเข้าเนื้อ ให้มีสีสันเนาะครับใส่น้ำตาลลงไปให้รสชาติออกหวานๆนิดนึงนะครับเนาะเราจะละลายน้ำตาล ให้เข้ากับเครื่องก่อนนะครับละลายให้เข้ากับเครื่องก่อน แล้วก็มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศใส่ลูกหนึ่งเพิ่มสีสันให้สวยงามนะครับ แล้วก็รสชาติออกเปรี้ยวนะครับอือฮึเราก็จะมีมะนาวนะครับมะนาวมะนาว แต่งเปลือกไปด้วยให้มีกลิ่นหอมนะครับมีกลิ่นหอมเนาะตำแค่บุบๆนะครับอย่าสับเยอะอ่ามีนี่ด้วยแผ่นแผ่นมีมะเขือเปราะนะครับมะเขือเปราะเพิ่มรสชาติ อืม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผงนัวครับ ผงนัว ผงนัวนี่เคล็ดลับนะครับ ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อยนะครับ ผงนัวเราใช้แบรนด์ดียี่ห้อดังนะครับ แล้วก็เป็น ใส่น้ำอะไรครับเนี่ย น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกใส่ทัพพีหนึ่งเนาะ ใส่น้ำทัพพีหนึ่งก่อนเนาะ อือฮึ เครื่องปรุงเราเยอะมากครับ ใส่น้ำมะขาม น้ำ น้ำมะขามที่เราต้มแล้วครับ แทมมารินจุยส์นะครับ เพิ่มรสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆ เครื่องเราเยอะจริงๆ นี่คือเป็น น้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้แล้วนะครับ น้ำตาลเคี่ยวไว้แล้วเนาะ เพิ่มรสชาติ น้ำ น้ำปลา น้ำปลายี่ห้อดังยี่ห้อดีนะครับ โฆษณาต้องเข้าแล้วแหละ ไปใช้ทิพรสนะครับ ของดี แทนแทนแทน สิ่งเหล่านี้คือ ปูนะครับ ปูเลย ปูนะครับ ปูนานะครับ ตัวใหญ่ โอเค เครื่องก่อนนะครับ ตำเครื่องให้เข้ากันก่อนเนาะ แล้วก็ใส่ลูกยอลงไป โอเค เครื่องเข้ากันละ สุดท้ายคือ ลูกยอนะครับ ลูกยอที่เราสับไว้แล้วเนาะ สีสันสวยงามมาก โอเค เสร็จแล้วเราชิมก่อนนะครับ เราจะชิม อร่อยครับ อร่อย อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ เดี๋ยวใส่จานเลย โอเค เสร็จสับเรียบร้อย เราก็จะได้ ตำลูกยอ ดูสิครับ อร่อยจริง อร่อยจัง ยัมมี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม การทำตำลูกยอปูปลาร้านะครับ ชอบกดไลค์ กดเลิฟ กดแชร์ให้ทิดแดนบ้านทุ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ